อย่าเอาไปลองไม่เกิน3นัดปืนแตก นี่เป็นคำกล่าวของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงที่ได้บอกไว้สำหรับพระคำข้าวรุ่นปืนแตกนี้ทำให้เป็นที่จดจำของลูกศิษย์ลูกหาและเป็นคำติดปากสำหรับเรียกพระคำข้าวรุ่นนี้ พระคำข้าวรุ่นนี้ถือว่าเป็นเจ้าของฉายาเศรษฐีมหาอุดเลยทีเดียว จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ และสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนนะครับ ขออนุญาตกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่ง และใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน LINE นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับวัตถุมงคลแล้วก็เกี่ยวกับประสบการณ์ สอบถามตอบปัญหาธรรมต่างๆได้นะครับ เป็นเพื่อนกันใน LINE แอด LINE กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะกันสักนิดหนึ่งที่เห็นอยู่นี่คือเป็นพระคำข้าวนะครับ พระคำข้าวรุ่นหนึ่งเลย ที่เรียกว่าพระคำข้าวรุ่นปืนแตก ปกติมีรุ่น1รุ่น2ใช่ไหมแล้วก็รุ่นพิเศษ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพระคำข้าวเหมือนกัน ก็คือเป็นผงคำข้าวเหมือนกันเลยเหมือนรุ่น1รุ่น2เลย แต่รูปแบบจะแตกต่างกันไปก็คือจะเป็นรูปหลวงพ่อเนาะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งพับเพียบ อยู่ ในกรอบของพัดยศแบบนี้ ข้างล่างมีตัวหนังสือเขียนว่าพระราชพรหมยาน มีอุณาโลมสองข้างท่านเห็นไหมฮะ มีอุณาโลมสองข้างเหมือนพระคำข้าวเลย รุ่นแรกเลือกเหมือนพระคำข้าวรุ่นแรกกับรุ่น2เลยครับ อุณาโลมซ้ายขวาแบบนี้นะท่านเห็นไหม พลิกมาด้านหลังปุ๊บ จะเป็น ยันเกราะเพชรครับ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือมี2แบบนะครับ ก็คือมี ตัวหนังสือโค้ง ยันเล็กเนี่ยแบบที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือตัวหนังสือโค้งเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำโค้งๆเนี่ยแล้วก็ยันเล็ก และมีแบบหนึ่งก็คือเป็นตัวหนังสือตรงยันใหญ่แบบนี้ ตัวหนังสือตรงยันใหญ่ ตัวหนังสือโค้ง ยันเล็ก ตัวหนังสือตรงยันใหญ่มี2แบบ ด้านหน้าเหมือนกันเดี้ยนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อเหมือนกันเลย รุ่นนี้นะครับพุทธาภิเษกในงานเป่ายันเกราะเพชรที่ 18 พฤษภาคม 2534 นั่นเอง และข้อมูลทั้งหมดนี้มีอยู่ในหนังสือสมบัติพ่อให้นะครับ ใครที่ยังไม่มีหนังสือสมบัติพ่อให้เนี่ยคุณรีบไปหามาเลย เพราะว่ามีข้อมูลทุกอย่างทั้งขนาดทั้งรูปแบบทั้งพิมพ์เนี่ยบอกไว้ทั้งหมดเลย ส่วน เนื้อหามวลสารนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นผงคำข้าวก็เป็นพระคำข้าวอะครับ พระคำข้าวเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเป็นรุ่นปืนแตก และรุ่นนี้นะสร้างเพียงแค่ 100,000 องค์นะครับ รุ่นปืนแตกนะ สร้างเพียงแค่ 100,000 องค์ จึง เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยใครเห็นต่างก็ต้องเก็บไว้ใครเห็นเป็นไม่ได้ต้องเก็บไว้ทุกคนเพราะว่าสร้างแค่ 100,000 องค์เหมือนพระคำข้าวรุ่นแรกอะครับสร้าง 100,000 องค์ตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับสวยๆราคาก็หลายหมื่นเนาะ 2-3 หมื่นอะสวยๆนะสวยจริงๆก็โอ้โหสูงขึ้นไปอีกนะครับก็คือ 100,000 องค์รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับสร้างเพียงแค่ 100,000 องค์แต่ว่าราคายังไม่แรงมากนะถ้าเป็นแบบว่าสวยๆคมๆเลยเนี่ยยันชัดๆหน้าหลวงพ่อเนี่ยเป็นโอ้โหมิติอะไรแบบเนี้ยก็ 2-3 พันได้ครับราคาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าใครเจอเนี่ยเป็นเก็บ นะใครเจอเป็นเก็บหมดไม่ปล่อยทิ้งไว้เลยนะไม่ปล่อยให้หลุดมือไม่ปล่อยให้หลุดโอกาสไว้เลยยังไงก็ขออนุญาตพูดถึงประวัติพระคำข้าวรุ่นนี้สักนิดหนึ่งก็คือก่อนที่จะทำพิธีเป่ายันเกราะเพชรในรอบแรกเนี่ยหลวงพ่อได้ทำพิธีบวงสรวงและอธิบายให้ทราบก่อนดังนี้หลวงพ่อได้บอกว่าการเป่ายันเกราะเพชรที่บรรดาท่านพระบริษัทจะได้รับวันนี้ก็คือพระพุทธคุณได้แก่คุณพระพุทธเจ้า9ประการมีการป้องกันได้ทุกอย่างถ้าบรรดาพุทธบริษัทไม่ประมาทตามที่หลวงพ่อปานก็คืออาจารย์ของอาตมาบอกว่าแก้คุณไสยได้ทั้งหมดคุณผีคุณคนแก้ได้ทั้งหมดจะขอกระซิบบอกพวกตำรวจและทหารทั้งหลายชาวบ้านไม่เกี่ยวนะ ต่อไปนี้จะขอพูดกับทหารและตำรวจชาวบ้านไม่เกี่ยวพระก็ดีเสื้อยันก็ดีผ้ายันก็ดีแหนบก็ดีทั้งหมดที่ทำเมื่อคืนนี้ คือปลุกเสกที่วิหารแก้ว100 เมตรมีภาพพิเศษอย่างหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนก็คือเมื่อขณะทำไปเห็นปืนคอปืนคอนี่หมายถึงปืนครกนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็คือเป็นปืนลำกล้องใหญ่ๆที่ประทับบ่าเนาะก็มี2อย่างมีทั้งประทับบ่าแล้วก็เป็นแท่นวางกับพื้นแล้วก็หย่อนลูกนะคล้ายๆลูก RPG จะหย่อนลงไปนะครับแบบนั้นก็เรียกว่าปืนคอหรือปืนครกตั้งเป็นตับเลยเมื่อปืนคอยิงกระสุนออกข้างๆปืนแตกแต่ว่าขึ้นอยู่กับบรรดาพุทธบริษัทที่มีความมั่นใจหรือไม่มั่นใจแต่ถ้าหากว่าใครรับไปนำไปใช้ในทางทุจริตอันนี้จะถูกยิงแสกหน้าตายขออธิบายคำว่าทางทุจริตนิดนึงก็คือเอาไปทำการที่ไม่ดีเอาไปปล้นไปฆ่าเอาไปลักขโมยเอาไปชิงทรัพย์เอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะที่มันทุจริตที่มันไม่ดีไม่งามเนี่ยท่านจะถูกยิงแสกหน้าตายใช้ได้เฉพาะคนที่สุจริตเท่านั้นที่ป้องกันให้นะขอยืนยันว่าไม่มีอันตราย พระก็ดีแหนบก็ดีผ้ายันก็ดีทุกอย่างที่ปลุกเสกเมื่อคืนนี้หรือว่าแจกวันนี้ทั้งหมดมีผลตามนี้ทุกประการแต่ว่าญาติโยมพุทธบริษัททุกคนควรจะรู้วิชาคาถาปลุกควรปลุกไว้ทุกวันว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด ก่อนปลุกให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหมดก่อนจะปลอดภัยแต่จงอย่าลืมว่าถ้าไปใช้ในทางทุจริตท่านจะถูกยิงแสกที่หน้าตายถ้าท่านเป็นคนสุจริตปืนกี่กระบอกก็ไม่มีผล นะ ฟังใหม่นะถ้าท่านเป็นคนสุจริตปืนกี่กระบอกก็ไม่มีผล เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วหลวงพ่อได้กล่าวแนะนำต่อไปว่าขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าทุกคนที่ได้รับพระไปก็ดีแหนบก็ดีพยัญก็ดีเสื้อยันก็ดีอย่าไปใช้ในทางทุจริตโอ้โหหลวงพ่อย้ำบ่อยมากนะครับถ้าใช้ในทางทุจริตยันนี้จะไม่คุ้มกันแน่นอนถ้าท่านเป็นผู้สุจริตเป็นเจ้าของทรัพย์หรือทหารตำรวจที่รบในสงครามก็ดีขอยืนยันว่าจะไม่เสียชีวิตหรือไม่เสียเลือดเนื้อแน่นอนอันนี้ตำรวจทหารเขารู้กันนะครับตำรวจทหารสมัยก่อนสมัยโอ้โหยุคหลวงพ่อเนี่ยเขารู้กันแล้ววัตถุมงคลที่มั่นใจในพุทธคุณเนี่ยมีความสำคัญมากขนาดไหน อ่ะพูดต่อ เมื่อเป่ายันเกราะเพชรรอบที่2ก่อนทำพิธีหลวงพ่อได้อธิบายให้ทราบดังที่กล่าวมาเหมือนเดิมแต่พอจะมีเรื่องเพิ่มเติมดังนี้ก็คือ เมื่อคืนปลุกพระมีกรณีพิเศษซึ่งพระที่มาคุมการปลุกพระท่านยืนยันขอรับรองว่าถ้าข้าศึกยิงด้วยปืนคอปืนคอจะแตกรู้จักปืนคอไหมถ้าไม่รู้จักก็แล้วไปนี่พูดกับทหารตำรวจเขารู้เรื่องนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าต้องการให้ผลทั้งสองอย่างก็คือป้องกันด้วยมีลาภสักการะด้วยให้ปลุกพระนี้ทุกวันพอตื่นเช้าก็ปลุกพระตั้งนะโมสามจบแล้วว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด ปลุกอย่างนี้ทุกวันถ้าต้องการลาภก็ขอลาภท่านถ้าต้องการการคุ้มครองก็ขอการคุ้มครองท่านอย่างนี้ทุกคนจะมีทั้งลาภและการคุ้มครองถ้าห้อยไว้เฉยๆพระก็หลับ เพราะท่านถือว่าเราไม่สนใจในพระขอทุกคนเมื่อนึกถึงพระแล้วเมื่อมีพระแล้วก็นึกถึงพระไว้ทุกวันทุกเช้าอย่างนี้จะมีทั้งลาภและการคุ้มครองตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตายชาตินี้ไม่ตกนรกทั้งๆที่ทุกคนก็มีบาปอยู่แล้วก็ตามในเมื่อเรานึกถึงพระทุกวันอย่างนี้จิตเป็นฌานในพระเวลาเราจะตายเราจะเห็นพระก่อนและเวลาตายเราจะไม่ลงนรกจะไปสวรรค์ทันทีอันนี้คัดลอกนะครับเป็นบทความที่คัดลอกจากหนังสือธรรมวิโมกข์ปีที่12ฉบับที่124หน้า51และหน้า53ถึงหน้า54ครับ เป็นยังไงครับอันนี้คือแค่พุทธคุณตอนพุทธาภิเษกที่หลวงพ่อได้บอกไว้ก่อนทำการเป่ายันเกาะเพชรนะครับรอบแรกและรอบที่2พุทธคุณเป็นเรื่องของการป้องกันและเป็นเรื่องของลาภสักการะถ้าเกิดท่านจำได้นะครับในเรื่องราวของพระคำข้าวรุ่นแรกและพระคำข้าวรุ่นที่2เนี่ยท่านบอกว่ามีลาภมากเป็นพระที่มีลาภมากที่สุดนะครับคือพระคำข้าวเก็บไว้เยอะๆนะครับอีกหน่อยราคาจะเป็นแสนก็คือรุ่นนี้นะเป็นพระคำข้าวซึ่งพระคำข้าวรุ่นปืนแตกเนี่ยนับว่าหายากนะครับสร้างน้อยหายากพอสมควรเลยและที่ผมพูดตอนต้นว่าเป็นพระที่มีฉายาเรื่องของเศรษฐีมหาอุดนะเศรษฐีเราเข้าใจกันทุกคนแต่มหาอุดนี่คืออะไรบางคนแยกไม่ออกมหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมันต่างกันยังไงฟังดีๆนะครับมหาอุดก็คือ ยิงไม่ออกครับแชะแชะแชะยิงไม่ออกไม่เกิน3นัดปืนแตกปืนแตกคาลำกล้องแบบนี้เรียกว่ามหาอุดครับแคล้วคลาดก็คือยิงออกแต่ไม่โดนกระสุนมาเป็นห่าฝนเลย ยิงกันรัวเลยชนิดที่ว่าโอ้โหสาดกันเข้ามาแต่กระสุนไม่ยักกระโดนแบบนี้เรียกว่าแคล้วคลาดนะครับก็เหมือนธงมหาพิชัยสงครามอย่างนี้เป็นต้นคงกระพันชาตรีก็คือยิงออกครับแล้วก็โดนด้วยแต่ไม่เจ็บไม่เป็นไรลูกกระสุนเนี่ยชนผิวหนังเลยแต่ก็รู้สึกเหมือนแมลงเนี่ย บินมาชนแค่นั้นเองแบบนี้เรียกว่าคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้าแต่ว่าพระคำข้าวรุ่นนี้เป็นมหาอุดครับมหาอุดนี้เอามาจากไหนก็คือหลวงพ่อได้เคยกล่าวไว้ว่าอย่าเอาไปลองยิงกันเกิน3นัดปืนจะแตกลูกศิษย์เลยเรียกรุ่นนี้ติดปากกันว่าพระคำข้าวรุ่นปืนแตกนั่นเองครับพระคำข้าวรุ่นนี้เนี่ยผมไม่เคยทำคลิปว่ะผมไม่เคยทำคลิปเลยเพราะว่าคนที่รู้ก็จะรู้ครับคนที่รู้เขาก็เก็บเรื่อยผมก็เอาตรงก็คืออยากเก็บไว้อะอยากเก็บไว้บูชาเอง ไม่ค่อยอยากออกเท่าไหร่เพราะว่าของเลียนแบบก็เยอะครับแล้วก็เลียนแบบซะเหมือนด้วยนะเลียนแบบดีเลยงานดีเลยนะเรียกว่าคนที่ดูไม่เป็นเนี่ยโดนกันเยอะพอสมควรเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องให้ดูตำหนิบางส่วนละกันนะว่าพระคำข้าวรุ่นนี้ดูอะไรยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะครับคุณต้องดูเนื้อหามวลสารเหมือนพระคำข้าวรุ่นอื่นๆทุกประการ เนื้อหามวลสาร เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรท่านลองไปศึกษาคลิปย้อนหลังดูครับก็คือผงคำข้าวนั่นแหละ อย่างที่สองคือความคมชัด ในรายละเอียด เม็ดไข่ปลา2จุดตรงนี้ จุดหนึ่งตรงนี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ และถ้าเป็นตัวหนังสือตรง ใต้คำว่าหลวงพ่อนะครับหอหีบตรงนี้ก็จะมีจุด ตรงนี้ ไว้พิจารณา ไว้เป็นที่พิจารณาอีกจุดหนึ่งที่สังเกตให้สังเกตเนื้อหามวลสารนะครับ แบบนี้คือหนังสือตรงยันใหญ่อ่ะส่วนหนังสือโค้งจะไม่มีจุดตรงหอหีบนะครับ คนละบล็อกกันเนาะคนละบล็อกกัน แต่ก็มีจุดไข่ปลาจุดไข่ปลา2จุดตรงใต้ศอกของพ่อเห็นไหม จุดข้างนี้มีจุดหนึ่งนี่ หลวงพ่อคมชัดแบบนี้ยันอุณาโลมเป็นลักษณะแบบนี้นะ มือสั่นขออภัย ความคมชัดประมาณนี้ เดี๋ยวเรื่องของการ ดูตำหนิดูจุดดูข้อสังเกตต่างๆเนี่ยขอยกยอดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเอาคร่าวๆว่าเป็นพระคำข้าว รุ่นปืนแตกแล้วเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมน่ามีไว้บูชาในเรื่องของพุทธคุณและพุทธศิลป์ต่างๆของหลวงพ่อนะครับที่สำคัญสร้างน้อยน่าเก็บมากๆสำหรับรุ่นนี้แนะนำเลยนะครับถ้าใครสนใจที่จะบูชานะครับพระรุ่นนี้ก็จะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงผมก็ยินดีนะครับผมก็ยินดีมีน้อยเก็บเองส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้ท่านบูชานะถามว่าพระรุ่นนี้ถ้าเกิดจะแขวนคอบูชาเหมาะกับใครบ้างก็คงต้องบอกว่าเหมาะกับ เอาหลักๆเลยนะก็อาชีพกับทหารตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครอง อาชีพที่ต้องใช้ความเสี่ยงอะไรต่างๆนะนอกจากแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีแล้วคุณเอามหาอุดไว้ติดตัวนะครับเอามหาอุดไว้ติดตัวและไม่ต้องเฉพาะเป็นข้าราชการทหารตำรวจอะไรก็ได้นะครับทุกท่านนะครับใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดเพราะว่าเหตุการณ์โลกเหตุการณ์สังคมในสมัยนี้ท่านก็รู้อยู่ว่าอันตรายมันอยู่ใกล้ตัวความตายอยู่แค่ปลายลมหายใจเข้าออกเท่านั้นนะครับอย่าประมาทในชีวิตที่สำคัญอย่าลืมภาวนาพระคาถาเงินล้านควบคู่ไปด้วยเพราะว่าพระรุ่นนี้มีลาภมากนะครับแล้วก็หมั่นเจริญนะทานศีลภาวนาให้ครบสมบูรณ์นะครับตามคำสอนของครูบาอาจารย์นี้ดีกว่าเรามีพระเครื่องแล้วนะครับเราก็ใช้โยงจิตโยงใจเข้าไปหาศีลสมาธิและปัญญานะสุดท้ายเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุยกันต่อใน LINE แอดมาเป็นเพื่อนกันใน LINE ฟิล์มท่าซุงนะครับลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ